ว้าวว้าวว้าวสิบสามสยามไทยบันเทิงสังคมธุรกิจกับทีมข่าวบันเทิงบายน้ำวรยา วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปพบและสัมผัสกับการถ่ายทำ เอ็ม วี ของน้องเก่งปริญญา กับบทเพลงที่มีชื่อว่าพลอยฮักของค่าย ซี เอ็ม เอ็ม Record ฝากผลงานเพลงพลอยฮักของเก่งปริญญาไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้ผมพาทุกๆท่านมาอยู่กับศิลปินท่านหนึ่งครับ ที่ออกผ่านหน้าจอทีวีของบ้านเรามาแล้วมากมายครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ขอทราบชื่อเลยครับผม
ชื่อเก่งปริญญา ซี เอ็ม เอ็ม Record นะครับ
ครับ คือตอนนี้เป็นศิลปินทางค่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีผลงานทาง ซี เอ็ม เอ็ม ผลงานเพลงแรกชื่อเพลงอะไรครับพี่
คนนอนทุ่งครับ
แต่ผมก็ภูมิใจในตัวผม อยู่กับขี้ตม อยู่กับท้องนา
ต่อมาเพลงที่สองเป็นเพลงอะไรครับ
เพลงที่สองเป็นเพลงฮอยฮักครับ
สิเป็นจังใด อยู่ไสนอ หูบ่อายยังหาแก้วตา หอยหักอาจสิบ่มีค่าอายยังรักษาเอาไว้ อยู่เด
คำร้องทำนองดนตรีใครทำครับ
คำร้องทำนองเป็นของเปรมสมเกียรติครับ
ดนตรีฮะดนตรี
ดนตรีเป็นของ ซี เอ็ม Record ครับ
เดี๋ยวให้พี่เก่งฝากผลงานกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับผม
ครับผมยังไงเก่งปริญญา ซี เอ็ม นะครับ ขอฝากการเพลงนะครับอ่าใหม่ล่าสุดการเพลงห้อยหักนะครับผมฝากพี่น้องทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากเพลงแรงแรงใจให้กับเก่งปริญญา ซี เอ็ม Record ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สองเฮาเคยอยู่นำกัน แปรผันบ่มีเจ้าเคียง เคยกอดเคยหอมได้ยินเสียง เหลือเพียงแค่หอยหักกัน เมื่อหนทางสร้างฝันบ่สม ปานว่าลมพัดใจเจ้านี้บ่หวนกลับ ขึ้นมาหาพี่ ต่อจากนี้นอโชคชะตา สิเป็นจังใด อยู่ไสนอ หูบ่อายยังหาแก้วตา หอยหักอาจสิบ่มีค่าอายยังรักษาเอาไว้ อยู่เด คิดฮอดคิดถึง เป็นห่วงหา สัญญา
พุธหน้ามาหาอ้อยแหน่เด้อจ้ะ
บ่เคยจางหา
อย่าลืมเด้อ
ยก็ย้อนชีวิต
สัญญาครับ
ของคนคืออายมีไว้เพื่อรักเธอ หอยหักเฮายังคงเป็นห้องที่น้องบืนนี้ออกจากใจอาย บ่หวนขึ้นน้ำบ่เก่า เจ้าสมเก่งหลายแต่อายสิตายแล้วหูบ่
ข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับน้องๆหนูๆที่มีใจรักในการอ่านข่าว เป็นโอกาสดีสำหรับน้องๆที่มีใจรักในการอ่านข่าวพิธีกรหรือนักข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทยได้เปิดโอกาสให้น้องๆสมัครนักข่าวและแสดงความสามารถ สนใจสมัครได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ
สิบสามบันเทิง